ใช่ครับเคยเช่าซื้อมา
ซีวิกเขาทำที่ด้วย
ในประเทศไทยมีแค่สอง สีเขียวอยู่กับสีแดง
วันนี้ลูกค้ามาขอความช่วยเหลือตอน
เพราะว่าส่วนมากจะเป็นโตโยต้าซะมากกว่าส่วนซีวิก
ดึกๆนะครับ เพราะว่า ทาง ช่างเราก็งอมไป หลายท่านแล้วนะครับ พี่ดอนก็กัดฟันทำให้ครับบอกว่า
ตัวหน้าแบน
จัดไปพรุ่งนี้
จะเป็นคันเดียวที่ทำเป็น ส้มแลมโบครับคันแรกในกรุงเทพเลย ก่อนที่จะเปลี่ยน
พี่กลับไปยังล่ะ
อย่างน้อยพี่ดอน
หืม
อย่างน้อยลูกค้าเขาก็
แต่ไปหากินต่อ
ยังคิดถึงเรานะ
โอเคโอเค
ขอบคุณจริงๆนะครับผมที่ยังคิดถึงกันนะครับ แต่
ไม่ขอเป็นคนแรกขอเป็นคนสุดท้ายก็ยังดี
<laughs> ใช่ครับผม ขอบคุณครับ
ชอบซีวิกเอาแล้วซีวิกคันนั้นทำไม
ไม่ต้องคิดถึงเป็นคนแรกแล้วครับ
แต่ก็อย่าดึกเกินนะครับอันนี้ยังหัวค่ำอยู่ก็พอได้อยู่ <laughs> ครับผม ลูกค้าบอกขอให้มันเข้าทรงเข้าที่นิดนึง พรุ่งนี้มีงานเช้าครับผมจัดให้ครับ